คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผมเฮงหนึ่งหกแปด Channel กับเกม Fortune เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ วัวโชคลาภ จะมีโชค จะมีลาภ หรือจะเปล่า หรือจะจบ หรือจะเจ็บ ไปดูกันครับ รายจ่ายก็ประมาณนี้นะครับ ตัวแพงสุดก็เนี่ยนะครับ ประทัดถูกสุด ไป เป็นเกมซื้อฟิวเจอร์ไม่ได้นะครับ หมุนวัดอย่างเดียว เพิ่มเทอร์โบหน่อย แตกไม่ยากครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่ยาก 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 แต่ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย จะไม่เอาอะไรเลยเลย ได้อยู่นะ นี่แหละครับ มาได้เรื่อยๆ ไป ไปยาวๆ ออโต้ไปหน่อย สักแปดสิบไม้ครับ จะมาไหม ไปดูกัน มาเรื่อยๆ ถ้ารอวัวโดดนี่อาจจะมีลุ้นแตกได้กำไรนะครับ ถ้าขึ้นอยู่ว่ามันจะโดดหรือเปล่า ไปดิครับ โดด ไม่โดด แต่ได้รางวัลก้อนโตมาเหรอ อย่าไป อย่าไป ร้อยหกสิบบาท ไม่โดดครับ รางวัลปลอบใจ มาเรื่อยๆนะ มาเรื่อยๆนะ อะไรเนี่ย ยี่สิบสองบาท เอ้ามาเรื่อยๆ โดดให้ดูเป็นบุญตาหน่อยได้ป่ะล่ะ มาหน่อย มาหน่อยเพื่อน
ฮะ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เงียบกริบเลยเฮ้ย บักวัว มาหน่อยเพื่อน เงียบกริบเลยอ่ะ ไป ถือว่ายังไม่ขาดทุนนะเนี่ยแปดสิบไม้ผมยังพอมีกำไรกลับมานะ ก็ไปเรื่อยๆ รอโดด รอโบนัส มาหน่อยสิ มาหน่อยสิ มาหน่อยเถอะ โอ้ไม่เอาอะไรเลยแล้วเนี่ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้โห เอาไม่เอาอะไรเลยครับ มาละ มาละ อ้าวพอได้ สี่สิบบาท เงินตั้งตัว แปดสิบไม้แรกกำลังจะผ่านไป อยู่ตัวครับ แปดสิบไม้แรกนี่อยู่ตัว ผ่านไป อยู่ตัวจริงๆ บาดี กดเองหน่อยเหอะ ขออัดทันรถหน่อย ไป ไป ต้องตรงกันสามช่องจริงนะเนี่ยรายจ่าย อืม ก็ยังไม่เข้าเนื้อเลยนะ เขาก็ยังจ่ายคืนมาเรื่อยๆนะ ก็ยังมีจ่ายมาเรื่อยๆนะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ปรับเบ็ดหน่อยดีกว่า แปดบาทนะครับ กำลังสวย ไปห้าสิบไม้ วัวไม่มีทีท่าว่าจะโดดให้ผมเลยนะ ไม่มีทีท่าจะกระโดดหรือจะเอาอะไรเลยเฮ้ย ไม่มีทีท่าว่าจะเอาอะไรเลยนะ ไม่มีแววว่ามันจะกระโดดเลยเฮ้ย เอาหน่อยเหอะเพื่อน เข้าเนื้อแล้วเพื่อน โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ละไม่ได้ไม่ดีละไม่ดีละ เออ
Oh my god! Wow!
เอาเรื่องอยู่ โอเค ไม่โดดก็ขอตังค์ โอ้เกือบส้มหมดเมื่อกี้ เอาหน่อยเพื่อน ไม่มีแววว่าจะโดดให้ผมเลยอ่ะ มันจะอยู่ไหวเหรอ เอาหน่อย เกลือชิปหาย โอ้โห โดดไปดิ อย่าสับขาหลอกอีก แหม มีแววจะโดดก็สับขาหลอกกันไปอีก จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
โดดไหมล่ะครับ ก็ยังไม่โดด โอ้โห เหนื่อยใจจริง ขอต่อไปอีก โอ้ยโอ้พอพอพอ แปดบาทกับอีกแปดสิบ แปดสิบไม้ไป โดดไปเลยไหม ไม่โดด ได้อยู่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สามรอบแล้ว ทำท่าจะโดด ทำท่าจะโดด ได้แต่ทำท่า เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห โอ้ ยาวแล้ว ลูดยาวแล้ว โดดไปเพื่อน โอ้ย หัวจะไม่อุ่นทนไหวหรอครับ ริ้วเอา พอพอพอสวย โดดแล้วเว้ย มา สุดตองสุดจีนตัวไม่แพงนะครับ โอเคยังไม่ได้ ขอตัวแพง ขอตัวแพงปลาทัดตัวถูกสุดเลยครับ อย่าพึ่งได้ครับ สวยครับยังไม่ได้ โอ้ส้มตัวถูกครับ อะไรก็เอาละ โอเคยังไม่ได้ เอาหน่อย เอาหน่อย ส้มอีกแล้ว โอ้โห เอายังไม่ได้ครับ ป่าทัดตัวถูก โอ้โห ได้แล้ว สิบสองบาท น้ำตาผมนี่จะไหล
นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้
ฮะ
ตัวถูกครับ แล้วกระโดดไป เออ สวย ขอเหอะ ปลาทัดอีกแล้วเหรอครับ ยังไม่ได้ยังไม่ใช่ ขอเหอะ โอ้โหประทัดอย่างเดียวเลยเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยยี่สิบเอ็ดบาทโดดสองทียังไม่ถึงห้าสิบบาท ออกมาได้รางวัลก้อนโตครับ โอ้โดดสองทีผมได้อยู่สามสิบบาท แล้วกว่ามึงจะโดด โอ้จิตใจ โอ้โหยับหยาบเลยยับยับยับหยาบเลย โดดสองทีผมไม่ได้คูณสิบเลยนะ แบบโอ้โหเหนื่อยใจเลยช็อตนี้ แต่เขาก็แจกเรื่อยๆนะไม่ว่าหมุนแล้วตังหมดอย่างเดียวนะ เอาหน่อยเฮ้อะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เอาหน่อยเหอะ ขอโดดให้เห็นตัวแพงๆเป็นบุญตาหน่อย ยังไงครับเนี่ยเงียบเลยครับเนี่ย ยังไงครับ โอ้เงียบจัดๆเลยครับ โดดไปอีกทีไปขอเห็นหน่อยโอเคโดด ขอตัวแพงให้เห็นหน่อยเถอะอ้ายตัวนี้ก็ ถูกครับ ยังไม่ใช่ขอตัวแพง ตัวแพง โอ้ส้มตัวถูก อย่าเป็นส้มมาผลหนึ่งนะอย่านะโอ้มีวายลงมาดูเว้ย สี่บาทโดดสามทีไม่ได้ตังค์ไม่ถึงร้อย โอ้ พอดีกว่ามั้งหัวนี่อุ่นไปหมดแล้วครับ โอ้โห โดดสามทีผมได้ไม่ถึงร้อยอ่ะ น้ำตาผมจะไหลซิกซิกซิกแล้วเนี่ย โอ้โห
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไป เพิ่มเบ็ดไป เพิ่มเบ็ดโดนไหม โดดไปกดเองแม่งฮะ ขอให้ได้กดเองมั่ง ไป ไป อืมแค่ได้เล่นจริงๆอะ ไป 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 โอ้โห ไป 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 ไปเหลือเจ็ดร้อยพอละ เปลี่ยนเกมอะให้กูเหลือเจ็ดร้อยกูเปลี่ยนเกมนะกูบอกไว้ก่อนไม่เล่นกับมึงนะ โดดให้กูทิ้งไง โอ้ไม่โดด โดดสิบสองบาทนี่รู้เรื่อง โดดไป เออกวนตีนดีจริง เพื่อ กูย้ายเกมนะไอ้วัวเอาดิ มาให้กูกูย้ายนะ ยอมมันเถอะผมว่า ไป ไป โดดให้กูผมทิ้งโดดทิ้ง โอ๊ย ไม่ไหวจะเคลียวอ่ะเฮ้ยเออ มาหน่อยสองร้อยอัพอ่ะโอเค
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
โอ้โห เอาได้ดิเออ แหมกลัวกูย้ายนี่ กลัวกูย้ายเกมนี่เอาเต็มที่เลย ไป โดดแจ็คพอตให้ดูทีไงเออ มาอีกสองร้อยสี่สิบ เอาไม่ใช่นี่สามกว่า
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
สามหก โอ้โห พอครับห้าร้อยวันนี้ พอเลย เอามาอีกนิดนึงขออีกหน่อย ห้าร้อยพอแล้วครับกับค่าข้าว ตามมากไม่ดีครับมันแจกมาชุดหนึ่งแล้ว ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเฮงหนึ่งหกแปด Channel กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ